สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาทักทาย พาน้องเมโลมาทักทายนะคะ น้องเมโลของเราก็คือเป็นน้องแมวสีดำเราเลี้ยงมา4 ปีกว่าแล้วนะคะทุกคน น้องจะเป็นแมวที่ชอบนอนกลางวันมากก็จะนอนได้ทั้งวี่ทั้งวันนอนอยู่อย่างเงี้ย กินอิ่มแล้วก็มานอนเลยตอนเด็กๆเขาก็จะชอบขึ้นมานอนบนตักก็จะอ้อนบ้าง เวลาเราอุ้มก็เขาก็ปล่อยให้อุ้ม ถ้าเราอุ้มเขาถูกท่านะคะเขาก็จะปล่อยให้อุ้ม และ ในทุกๆ3 เดือนเราก็จะ หยอดยาให้เขานะคะ เราจะต้องหยอดยากันหมัดให้น้องทุก3 เดือนนะคะทุกคน เพราะว่าแมวหมามันจะต้องหยอดนะคะอันนี้ก็จะเป็นยาชนิดที่สามารถอยู่ได้3 เดือนค่ะ เป็นยากันหมัดสำหรับแมว โตนะคะน้ำหนักที่2 กิโล 8ถึง 6.25 กิโลก็คือระหว่างนี้นะคะ ยาชนิดนี้ก็ดีนะคะเขาก็จะช่วยเกี่ยวกับพวกพยาธิด้วยนี่ ระบบอวัยวะภายในนะคะนี่มีหัวใจมีปอดแล้วก็ กันพยาธิด้วยนะคะทุกคนก็คือ คุ้มมากๆเลย นี่ค่ะราคาก็ จะแพงนิดนึงนะคะแต่ว่าอยู่ได้3 เดือนก็ เพื่อน้องแมวของเราก็ต้องยอมลงทุนค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาหยอดให้น้องเมย์กันดีกว่า <laughs> นี่นะคะน้องเมย์กำลังหลับเลย <laughs> อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ห่วงที่เราใส่ให้น้องนานแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นห่วงกันหมัดเหมือนกัน ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะก็คือจะต้องมันจะอยู่ได้ประมาณ3 เดือนนะ เราก็ใส่ให้น้องก็รู้สึกว่าหมัดก็ไม่ค่อยมีนะ เอ๊ะมาแล้ว นะได้เวลาตัดออกแล้วลูกมามามาเดี๋ยวมีตัดออกให้อ้ายหาว เป็นแมวที่ใส่กระดิ่งใส่ปลอกคอไม่ได้เลยทุกคน ขาดหมด มามาไม่ต้องกลัวลูกมันมีจะสอดยาให้อ่ะ หยอดตรงไหนคะไหน ให้มามีจับให้อย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปเม เมอยู่นิ่งๆก่อนลูก เมครับ เมียวเมียวเมียว หยอดตรงไหนมัน
ไม่มันต้องนี่ตรงนี้
ตรงไหนคะ
เนี่ยเลยคอมานิดนึงแล้วก็เปิดอย่างนี้
หนูใส่เลยดีไหมช่วยจับ แล้วตรงนี้เหรอ
อันนี้เลยคอมาแล้วใช่ไหม
เม มันต้อง3 คนไหมเนี่ยหนูทำเองไหมทำเองได้ไหม
อืม
เห็นไหมก็ไม่รู้ก็ลองเห็นหรือเปล่าเมจ๋า ตอนนี้เรากำลังอุ้ย นี่ค่ะ เราก็จะแหวกให้มันเลยคอหรือตรงคอเอ็มให้มันชัวร์นะลูก
ไม่เลยคอนิดนึง
ประมาณนั้นลูก ซื้อมาแพงนะคะ
หมอบอกมา
ค่อยๆหยอดลูกค่อยๆหยอดนะคะ
หัว แล้วก็จะใส่ตรงช่วงบริเวณคอนะคะ เลยคอไปนิดนึง ค่อยๆหยอดลูกมันจะได้ไม่นี่มา
ที่นี่ไม่มียาแบบฉีดนะคะทุกคนถาม เราพยายามถามแล้วก็พยายามหาแล้วแต่ว่าแบบฉีดไม่มีมีแต่แบบหยอด ใจเย็นลูกใจ
ไม่ใช่หนูนะหมดแล้ว
ช่วยจับ เอาให้หมด
หมดแล้ว
จริงเหรอ
หมดแล้ว
น้องเมย์ยังนิ่งนะคะ ทุกคนต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะเวลาหยอดยาให้แมวหมดยังคะ หนูเมย์ยังนิ่งๆไอ้สองตัวนั้นไม่รู้จะยังไงเลย เหรอ
ค่ะเอ้ย
ขู่ใหญ่เลยก็อย่างนี้แหละโอ้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวป้านอนคืนลูกนะรบกวนเวลานอนหนู โอเคค่ะป้าป้าป้าลูกป้าป้า
สภาพเป็นไง
นี่ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอัปเดตน้องแมวกันนะคะ เอา เมื่อไหร่จะดีกันลูกฮะไอ้นี่มันห่วงตัวไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวโตเนี่ยน้องเมย์ห่วงตัว เขาเป็นแมว introvert นะคะ โลกส่วนตัวสูงไม่อยากให้ใครยุ่ง ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือชอบไปยุ่งอ่ะ <laughs> ลูลูหนูจะโดนตบแล้วนะลูก นี่ค่ะหนูไปอยู่ข้างในไหมลูกให้น้องอยู่ตรงนี้ ถ้าอยู่ตรงนี้หนูจะอารมณ์เสียนะ ดูหน้าก่อน หน้าบูดจ้ะ เอา อะไรคะ <laughs> นี่หน้าบูดเชียวเอาน้องเข้าไปข้างในไหมเอ็ม
ก็น้องเขา
ปะเมย์ไปอยู่ข้างในปะ
น้อง น้องอยากดูเด็ก
อ๋ออยากดูน้องๆวันนี้เราก็จะเอายาที่ซื้อมา หยอดให้ตัวเล็ก อันนี้ก็คือ ยาของแมวน้อยนะคะทุกคน เป็นยาหยอดหมัดสำหรับแมว เด็กนะคะจูเนียร์น้ำหนักก็คือไม่เกิน 2.5 กิโลนะคะ ชนิดนี้เราซื้อมาแบบ1 เดือนนะคะ ก็คือต้องหยอดทุกเดือน และต้องเป็นแมวที่น้ำหนักไม่เกิน2 กิโลครึ่งด้วย ก็คือสำหรับแมวเด็กก็ เหมาะเลย สำหรับอันนี้เราซื้อมาละ53 เหลนะคะ หรือประมาณ 11 ยูโรนะคะทุกคน อยู่ได้1 เดือน ก็ไม่รู้ว่ามันจะได้ผลดีแค่ไหนเดี๋ยวก็ อันนี้ก็คือเป็นทดลอง เคยซื้อจากร้านของคุณหมอก็ไม่ช่วยเลยค่ะทุกคนหมัดไม่หายเลย เราก็เลยไปหาซื้อเองที่ร้านขายยาสำหรับสัตว์นะคะ ก็เลยได้ยี่ห้อนี้มา เดี๋ยวเรามา ทดลองนะคะ ว่าหมัดแมวจะหายไปหรือเปล่า ดูความซนของเขา ปีนอีกแล้ว ช่วยมัมมี่หาตังค์เลยมัมมี่จะซื้อคอนโดให้ลูก ชอบปีนแบบนี้เดี๋ยวมัมมี่จะซื้อคอนโดให้ <laughs> ชอบปีนมาก ชอบปีนชอบกระโดด เดี๋ยวจะซื้อคอนโดให้แต่ขอมัมมี่เก็บตังค์ก่อนนะคะ ส่วนตัวนี้ ชอบนอน นอนอย่างเดียว นอนอย่างเดียว ห่วงตัว ไม่ชอบให้ใครมายุ่ง ฉันชอบอยู่คนเดียว ฉันเป็นลูกคนเดียว พวกเธอมาจากไหนก่อน ฉันก็อยู่ของฉันคนเดียวอ่ะ พวกเธอมาจากไหน แต่น้องเมย์ก็ยังน่ารักนะคะ ยังแบบ มาอ้อนมานอนบนตักอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสองตัวนั้นเหรอ <laughs> แค่จับยังไม่ได้เลยทุกคน ปะเรามาหยอดยากันเลยดีกว่า นี่เวลาอุ้มนะคะ เวลาอุ้มนะคะ ดิ้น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 แบบนี้เลย ดิ้นแบบนี้เลย ยังไงก่อน
เนี่ยนี่ต้องดึงออกให้หมด
อะไรก่อน อันนี้นี่นี่นี่ เอ๊ะ ปัญหาคือมันจะอยู่ให้จับให้หยอดไหมเนี่ย เด็กน้อยเนี่ย นิ่งๆลูกนิ่งๆ จับจะมีอะไรไหมดูมันถีบก่อน ความยากของแมวน้อยสองตัวของเรานะคะ น่าจะได้มั้ง
ตรงนี้แหละ
แล้วก็นิ่งๆลูกนิ่งๆอ้ายอย่าถีบฉัน อ้าย ลูก อ้าย ไม่ได้ได้ นิ่งๆนะคะ ลูลูจ๋า
ไม่แล้วเนาะ
เวกเวกให้มันได้มันน้องเมย์
มันขนน้องมันสั้น
พอขนน้องมันสั้น ลูลูจ๋าลูลูจ๋าเดี๋ยวมีให้ขนมลูกมีให้ขนมอะไรเลย
เนี่ย โอ้ย
<laughs> น้องนิ่งอยู่นะ ลูกไอ้ลูกน้องลูก ทุกคน ปัญหาแล้วเกิดแล้ว ลูก ตรงไหนไม่รู้ ต้องใช้สองคนช่วยกันนะคะเพราะแมวของเรามันไม่ค่อยอยู่ หยอดให้หมดลูกหยอดให้หมด ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ จริงเหรอ
มันน้อยกว่า
อ้ายรู้แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งค่ะ เอ้ย อู้ไปเถอะ โอ้โห ถุงมือขาด รู้จ๋ามาอีกตัวนั้นต่
อันนี้ยากที่สุด
ออีกตัวค่ะทุกคน โอ้โหคนน้องร่วงเต็มเลย มาลูกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งยังไม่ต้องจับไปก่อนหนูแกะยาก่อนแต่เจ๊ไม่อยู่ไม่ใช่หรอก
อุ้ยเป็นแมวที่แบบจับยากมากเลยทุกคน ถีบถีบ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนดูหน้าผมชัดๆหน่อยดู <laughs> ถีบถีบถีบเนาะ ตัวนี้น่าจะนิ่งมั้งเพราะว่าเคย
ไม่นิ่ง
ไหนนะอ่ะโอเคน้องเมย์น้องเมย์น้อง น่าจะนิ่งกว่าลูกปะ อันนี้เป็นยาชนิดยาถีบมามีลูกชนิดได้1 เดือนนะคะทุกคน
แป๊บเดียวหมดแล้ว
น้อยมากเอาให้หมดเอาให้หมดลูก แมวน้อย อีกแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง ให้มันถึงเนื้อปะถึงเนื้อ
ถึงเห็นเนื้ออยู่
ใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคทุกคนสำเร็จ โอ้ยตายแล้ว
เอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเลียกันนะ เราก็ต้องคอยดูด้วยนะคะทุกคนอย่าให้น้องเลียกันนะคะ
อ่ะ
นี่ พี่ใหญ่ของเรานะคะ พี่ใหญ่ของเราก็คือนิ่งมาก ส่วนสองตัวนี้แบบ ซนอย่างกะลิง มานี่มาเข้ากล้องกันแล้วมา อยู่กันคนละมุมเลยทุกคน อ่ะ น้องเมย์ของเราก็คือนิ่งมากทุกคน นั่งมองเด็กๆหยอดยา <laughs> โอ้โหแต่น้องเมย์ก็ยังมีความอ้อนนะคะง่วงแล้วน่ะ ง่วงแล้วใช่ไหมครับ สุขุมนุ่มลึกนะคะ หนุ่มใหญ่ของเราอ๋อ แอบมองทางนี้ ส่วนทางนี้อะไรลูก อันนี้คือน้องลูลูนะคะซนอันดับหนึ่งของบ้านเลยนะคะ อันนี้ น้องแจ็คของเรานะคะ ซนไม่แพ้กันนะคะ แจ็ค เด็กๆก็โตขึ้นทุกวันนะคะทุกคน ค่าใช้จ่ายก็เยอะขึ้นทุกวัน <laughs> ตอนนี้ก็เสียค่าหยอดหมัดไปอีก3ตัวนะคะหมดไป 2,000 นะคะทุกคน ยาหยอดหมัด3ตัว 2,000 ค่ะ
2,000 กว่า
2,000 กว่าใช่ไหมมัน 2,000 มัน250 กว่าเหรียญ 2,000 กว่าประมาณ 2,200
สามสามสอง
ยาหยอดหมัด ไม่ธรรมดาเลยนะคะทุกคน อ่ะปีนกันไป โตขึ้นทุกวัน ค่าอาหารก็หมดเร็วขึ้นกว่าเดิม <laughs> เพราะตัวใหญ่ขึ้นกินเยอะขึ้น เอา <laughs> ตกใจกันเองแล้วตอนเนี้ย ตกใจกันเองแล้ว3ตัวนะคะสามหนุ่มสามมุมโอ้ไม่ใช่สิ อันนี้หนุ่มน้อยนะคะอันนี้คือหนุ่มน้อยของเรา อันนี้ก็คือหนุ่มใหญ่ของเรานะคะ ส่วนตัวนี้สาวน้อยของบ้านนะคะ ทำไมหนูหน้าตาแปลกๆงั้นล่ะลูก สาวน้อยของบ้านนะคะ หน้าตาเหมือนกระต่ายเลยน้องลูลู น้องเมย์ก็นั่งมองน้องอะ ประมาณว่าขึ้นไปทำอะไรเหรอนี่ นั่งมองน้องมองซ้ายมองขวา มองซ้ายมองขวาว่าเขาทำอะไรกันเหรอพวกเธอทำอะไรกันเหรอ ฉันง่วงแล้วนะเนี่ย พวกเธออยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหม ขอฉันแบบนั่งทำสมาธิหน่อย นี่นะคะน้องเมโลของเรา เมโล เมโลครับโอ้โหตัวนั้น กระโดดลงมาตึง อ่ะ เดี๋ยวแม่ซื้อคอนโดให้นะลูกรอเก็บตังค์ก่อนเดือนนี้จ่ายค่า ยาหยอดหมัดไป 2,000 กว่าเดือนที่แล้วก็ ทราย 2,000 เดือนก่อนก็มีทั้งทรายทั้งทำหมันโอ้ยค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนมาตลอดเลยค่ะทุกคน เลี้ยงแมวเลี้ยงหมานี่คือมีค่าใช้จ่าย <laughs> มีค่าใช้จ่ายเข้ามาตลอดเลย ตัวนี้ก็ทำหมันหมดไป 2,500 แล้วก็ไหนจะค่าทรายไหนจะค่าอาหาร แล้วก็ยาหยอดหมัด <laughs> แล้วก็เป็นแมวที่ไม่อ้อนเลยเนี่ยแมวอะไรเนี่ย มีแต่ความซนอย่างเดียว ความอ้อนไม่มีเลย ในนี้ก็นั่งมอง น้องๆทำอะไรกันหรอ ขอพับ นี่ ค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกการติดตามและรับชมนะคะ วันนี้เราก็มาอัปเดต เกี่ยวกับน้องแมวประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะคะ และก็น้องแมวของเราด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ